คุณเคยเผลอพิงใครสักคนโดยไม่ตั้งใจไหม แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งเหนื่อยล้า เธอหลับบนไหล่ชายคนแปลกหน้า แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือชายคนนั้นคือเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ทุกสายตาทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้หัวใจเธอสั่นและโลกของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอยากรู้ไหมว่า ชีวิตของเธอจะพลิกไปอย่างไรหลังจากนั้น แม่เลี้ยงเดี่ยวเหนื่อยล้าเดินออกจากสำนักงาน ร่างกายทุกส่วนเรียกร้องการพักผ่อน เธอเลือกนั่งที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ใบหน้าเธออ่อนล้าจนแทบไม่รู้ตัว สายลมเย็นพัดผ่านผมยาว กลิ่นดอกไม้ปนกลิ่นควันรถเบาๆ ตาเธอหนักอึ้งและเธอค่อยๆหลับ ร่างของเธอล้มลงไปบนไหล่คนข้างๆ สัมผัสนั้นอบอุ่นและนุ่มนวล เธอไม่ทันได้ตื่น แต่ความรู้สึกแปลกๆทำให้เธอขยับตัว ชายคนนั้นนิ่งสนิท กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยเข้าจมูก มือของเขาแนบอยู่ข้างเธอ หัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติ ดวงตาเธอค่อยๆลืมขึ้น และเธอต้องชัก เพราะใบหน้าที่เธอเผลอพิงคือชายหนุ่มผู้มีอำนาจ เขาเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ ชายที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ ชายที่ทุกคนพูดถึงด้วยความเคารพ เสียงรถผ่านเบาๆแต่ใจเธอก้องดัง เธอรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งทื่อ ความเขินอายผสมความหวาดกลัวไหลเวียนในตัวเธอ สายตาของเขามองเธอด้วยรอยยิ้มบางเบา แต่แฝงความลึกลับ โลกของเธอหมุนรอบ ความคิดไม่เป็นระบบ เสียงหัวใจดังๆกว่าการจราจรรอบตัว ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนมีแรงดึงดูด และเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เธอเบิกตากว้าง พยายามดึงตัวเองออกจากไหล่ของเขา แต่ร่างกายกลับอ่อนแรงเกินกว่าที่จะขยับ มือของเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกจากอก เขาเอียงหน้าเล็กน้อย ดวงตาสีเข้มจับจ้องเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกมองลึกเข้าไปทุกซอกมุมของหัวใจ ความอบอุ่นบนไหล่ยังคงอยู่ เหมือนกับไฟที่ลุกไหม้อย่างเงียบเงียบ เสียงลมหายใจของเขาใกล้มาก เธอพยายามหายใจช้าๆ แต่กลับยิ่งรู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ รอบตัวเธอเหมือนเงียบสงัด แม้เสียงรถและนกรอบสวนยังดังอยู่ แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน คุณ คุณคงไม่รู้ตัว เธอพูดเสียงเบา คำพูดของเธอสั่นพร่าเหมือนกระจกแตก เขาเพียงยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้เธอทั้งหวาดกลัวและดึงดูด ฉันรู้ตัวดีเขาพูดเสียงนุ่มลึก แต่ในเสียงนั้นมีความลึกลับซ่อนอยู่ เธอเบิกตาใหญ่ขึ้นอีกครั้ง สมองเหมือนหยุดทำงาน เขาเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ คนที่เธอเคยเห็นในข่าว คนที่เธอคิดว่าไกลเกินเอื้อม ตอนนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ เธอเริ่มลุกขึ้น แต่เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอไว้ แรงสัมผัสนั้นไม่รุนแรงแต่หนักแน่น เธอหยุด ความรู้สึกผสมปนเป กลัว ตื่นเต้น และประหลาดใจ ใบหน้าของเขาใกล้เข้ามา รอยยิ้มของเขายังคงประหลาด คุณไม่จำเป็นต้องกลัวฉัน เสียงนั้นเหมือนเพลงราตรีที่แฝงพลัง ผมเพียงแค่อยากรู้จักคุณให้มากขึ้น ร่างกายของเธอยังคงแข็งทื่อ แต่ใจเริ่มสั่นไหว ความคิดสับสน เธอไม่แน่ใจว่าควรจะหนี หรือปล่อยให้ความอบอุ่นนั้นซึมเข้าสู่หัวใจ ใบไม้ร่วงจากต้นไม้รอบสวน กระทบพื้นเบาๆ เหมือนกับเป็นสัญญาณเตือน แต่เธอกลับไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนค่อยๆดึงเธอเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่ง เขาค่อยๆปล่อยมือ แต่สายตาไม่เคยละจากเธอ คุณเหนื่อยเกินไปแล้ว เขาพูดอย่างใจเย็น มานั่งพักกับฉันสักครู่ก่อน เธอพยายามปฏิเสธ แต่ความเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะโต้แย้ง ร่างกายเธอจึงค่อยๆนั่งลงข้างเขา ความอบอุ่นยังคงอยู่รอบตัว เหมือนเขาสร้างเกราะป้องกันจากโลกภายนอก หัวใจเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ความคิดของเธอวุ่นวาย ภาพข่าวเกี่ยวกับเขาในทีวีและอินเทอร์เน็ตผุดขึ้นมา ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับความร่ำรวยอำนาจและอิทธิพล แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่ชื่อเสียง เขาเป็นคนตรงหน้าเธอจริงๆ เธอเริ่มสังเกตท่าทางของเขา ทุกการเคลื่อนไหวช้าและมั่นคง รอยยิ้มที่แฝงความลึกลับ ดวงตาที่เหมือนอ่านใจเธอได้ และน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกคำพูด คุณไม่ต้องกังวล เขาพูดอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้เธอเผลอถอนหายใจ แต่ข้างในหัวใจยังคงสับสน เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของเขาโดยไม่ทันตั้งตัว และในขณะนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดยิ่งกว่าที่เคย แม้แต่ลมที่พัดเบาๆก็เหมือนถูกกลืนหายไป สายตาของเธอและเขาเชื่อมต่อกัน ความตึงเครียดและความไม่แน่นอนปกคลุมอากาศรอบตัว โลกเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ และเธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ ความรู้สึกอบอุ่นปนลึกลับลอยอยู่รอบตัว เธอไม่อาจละสายตาไปจากเขาได้ แม้แต่ลมหายใจของตัวเองก็รู้สึกไม่คงที่ เขาเอ่ยเสียงนุ่ม คุณเหนื่อยมากลองเล่าเรื่องราวของคุณให้ผมฟังสักหน่อย คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ โลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาใกล้ แม่เลี้ยงเดี่ยวส่ายหน้า เสียงเบาเหมือนคนกลัวทำผิด ฉันฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่เขาเพียงยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ตัดสินไม่ประเมินค่าใดๆ กลับทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกแปลกประหลาดผสมผสานในใจ ความเหนื่อยล้าความกลัวและความอยากรู้ เธอค่อยๆเล่าชีวิตของตัวเอง เรื่องราวของลูกๆการทำงานและความฝันที่เล็กน้อย เขานั่งฟังอย่างตั้งใจ แต่แววตาเหมือนเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยพูดให้ใครฟัง เสียงนกร้องอยู่ไกลๆ เหมือนโลกยังคงหมุนไปปกติ แต่เวลาในสวนเหมือนหยุดนิ่ง ทุกคำพูดของเธอเหมือนถูกบันทึกโดยดวงตาของเขา และทุกครั้งที่เธอเงยหน้ามอง ดวงตาเขาก็ยังคงอยู่ตรงนั้น จับจ้องเธอด้วยความสนใจและความเข้าใจ เธอรู้สึกใจเต้นแรง ความตึงเครียดที่เคยมีเปลี่ยนเป็นความอยากเข้าใจ และบางอย่างในรอยยิ้มของเขาก็ทำให้หัวใจเธออบอุ่น เหมือนมีพลังบางอย่างดึงเธอเข้าไปใกล้ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เขาพูดอีกครั้ง เสียงนั้นนุ่มและมั่นคง ผมไม่ใช่คนที่จะทำร้ายคุณ เธอพยายามยิ้ม แต่หัวใจยังเต้นแรง ความคิดของเธอสับสน เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศ แต่ตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้าเธอ แบบคนธรรมดาที่เข้าใจเธอ ความตึงเครียดในสวนค่อยๆคลายลง สายลมพัดเบาๆผ่านใบไม้ แสงอาทิตย์เริ่มสะท้อนบนพื้นดิน ร่างกายของเธอเริ่มผ่อนคลาย แต่หัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุด เขายื่นมือมาช่วยเธอลุกขึ้น และครั้งนี้เธอไม่รู้สึกกลัว เพราะความมั่นคงในมือเขา ความอบอุ่นในร่างกายเขา และความตั้งใจที่อยู่ในสายตาทำให้เธอเชื่อใจ คุณอยากไปดื่มกาแฟกับผมหรือไม่ เขาถามด้วยรอยยิ้มอ่อน เธอลังเลเล็กน้อย แต่แรงดึงดูดบางอย่างทำให้เธอตอบตกลง และชีวิตของเธอ ก็เริ่มก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส ทุกก้าวเดินออกจากสวน โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย แต่สำหรับเธอ ความตึงเครียดความประหลาดใจและความกลัว กลับผสมผสานกับความหวังและความอยากรู้ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังรออยู่ตรงหน้า เธอเดินตามเขาออกจากสวน ทุกก้าวเหมือนโลกหมุนช้าลง เสียงรถเสียงคนเดิน และเสียงลม กลายเป็นเพียงพื้นหลังของความรู้สึกในใจ เขาพาเธอไปยังรถหรู ประตูเปิดออกอย่างสง่างาม เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน โลกที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้าไปใกล้ รถแล่นผ่านถนนใหญ่ ตึกสูงระยิบระยับในยามเย็นสะท้อนแสงแดดสุดท้าย เธอเงยหน้ามอง หัวใจเต้นแรง และความคิดยังสับสน เขาเป็นชายที่มีอำนาจมากที่สุด แต่ในสายตาเขา เธอรู้สึกปลอดภัย และบางอย่างในใจเริ่มเปลี่ยน คุณคงไม่เคยเข้าที่นี่ใช่ไหม เขาถามด้วยรอยยิ้มอ่อน เธอพยักหน้า เสียงหัวใจเต้นแรงเกินกว่าที่จะตอบคำพูด ประตูบ้านเปิดออก และเธอแทบหยุดหายใจ โถงใหญ่ตกแต่งด้วยแสงไฟอบอุ่น เฟอร์นิเจอร์หรูหรา ทุกสิ่งเปล่งประกายความมั่งคั่ง แต่เธอกลับไม่รู้สึกกลัว เพราะเขายังอยู่ข้างเธอ เขาพาเธอไปนั่งที่ห้องนั่งเล่น น้ำหอมอ่อนๆลอยอยู่รอบตัว แสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างกระจกสูง ทุกสิ่งเหมือนภาพวาดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คุณอยากดื่มกาแฟหรือชา เขาถาม เธอส่ายหน้าเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง เสียงหัวใจยังเต้นแรง ราวกับโลกทั้งใบกำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาเดินไปชงกาแฟอย่างสงบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา เต็มไปด้วยความมั่นใจและลึกลับ เธอรู้สึกเหมือนทุกสายตาที่เคยเห็นเขา เพียงรอคอยให้เธอมาเจอในวันนี้ เมื่อเขากลับมาพร้อมถ้วยกาแฟ เธอได้กลิ่นหอมเข้ม รสสัมผัสอบอุ่น เหมือนความมั่นคงที่แฝงอยู่ในตัวเขา เธอค่อยๆจิบ และรู้สึกใจสงบเล็กน้อย แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด คุณมีเรื่องราวมากมายที่น่าทึ่ง เขาพูดเสียงนุ่ม แต่บางครั้งเรื่องราวที่เราไม่เคยเล่าใคร กลับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เธอเงยหน้ามอง ความตึงเครียดผ่อนคลาย แต่สายตาเขายังคงอ่านใจเธอ ราวกับรู้ทุกความคิดและความกลัว เธอเริ่มเล่าเรื่องราวของลูกๆ เรื่องงานที่เหน็ดเหนื่อย ความฝันที่ยังไม่สำเร็จ ทุกคำพูดของเธอ เขาฟังอย่างตั้งใจ แต่ความรู้สึกบางอย่างในรอยยิ้มเขาทำให้เธอทั้งประหลาดใจและใจเต้นแรง เมื่อกาแฟหมดถ้วย เขาเอ่ยเสียงเบา ผมอยากให้คุณรู้ว่า โลกของผมไม่ใช่แค่เงินทอง แต่ยังมีที่ว่างให้คนที่กล้าหาญและจริงใจอย่างคุณ เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร คำพูดนั้นทำให้หัวใจเต้นแรง แต่สมองยังเต็มไปด้วยความสับสน เขาเป็นชายมหาเศรษฐี แต่ตอนนี้เขากำลังมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมือนใคร ความเงียบเข้ามา แต่ไม่ได้สร้างความกดดัน กลับสร้างแรงดึงดูด เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุน และชีวิตของเธอกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ความเงียบในห้องยังคงอยู่ เธอยังไม่กล้าขยับตัว เพราะสายตาของเขาเหมือนแสงสว่าง ที่สามารถส่องเข้าไปทุกความคิดในใจ เขาวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะ แล้วนั่งลงข้างเธอ ระยะใกล้ทำให้เธอใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่กลับไม่มีความกลัว มีเพียงความตื่นเต้นและความสงสัย คุณคงไม่คิดว่าชีวิตจะพาคุณมาถึงจุดนี้ใช่ไหม เขาพูดเสียงนุ่ม แต่ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะบางสิ่งที่คุณไม่รู้ตัว เธอเพียงพยักหน้า คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นไหว และทำให้เธอรู้สึกว่า เขาเข้าใจเธอมากกว่าที่เธอเคยคิด รอบตัวเงียบสงัด เพียงเสียงนาฬิกาบนผนังเตือนเวลา แต่เธอเหมือนลืมทุกอย่างรอบตัว มีเพียงเขาและความรู้สึกในใจ เขาเอนตัวไปข้างหน้า สายตายังคงจับจ้องเธอ คุณรู้ไหม เขาพูด บางครั้งคนที่เราพบเพียงชั่วคราว สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ตลอดกาล หัวใจของเธอเต้นแรง สมองของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ปากของเธอกลับไร้เสียง ความตื่นเต้นและความกลัวปนกันทำให้เธอไม่สามารถตอบอะไรได้ เขาเพียงยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่เพียงแค่เสน่ห์ แต่มีพลังบางอย่างทำให้เธออยากเปิดใจ และบางทีอาจอยากเชื่อใจ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความคิดของเธอวงเวียน ทุกสิ่งที่เธอเคยฝัน เหมือนกำลังถูกนำมาส่องให้เห็นจริงๆ คุณอยากรู้จักโลกของผมไหม เขาถามเสียงเบา โลกที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น เธอพยักหน้า แม้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความอยากรู้และแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เธอพร้อมที่จะก้าวเข้าไป เขาลุกขึ้น ยื่นมือให้เธอ ตามผมมา เมื่อเธอยืนขึ้น ความรู้สึกเหมือนทั้งโลกหมุนช้าลงอีกครั้ง ทุกก้าวเดินของเธอ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว แต่ข้างในหัวใจ กลับมีความอยากรู้และแรงผลักดัน พวกเขาเดินผ่านทางเดินกว้าง ผ่านผนังที่ประดับด้วยภาพและรางวัล ทุกสิ่งบอกเล่าถึงความสำเร็จและอำนาจ แต่เธอไม่สนใจสิ่งนั้นทั้งหมด เพราะสิ่งที่เธอกังวลคือ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเธอ ชายที่เธอพิงไหล่ในสวนสาธารณะ ตอนนี้พาเธอเข้าสู่โลกของเขา เมื่อถึงประตูห้องทำงานใหญ่ เขาหยุด หันมามองเธอ คุณพร้อมไหม เสียงของเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลัง เธอสูดหายใจลึก พยายามทำใจให้สงบ แล้วพยักหน้า ประตูเปิดออก แสงไฟสว่างไสว โต๊ะทำงานใหญ่เต็มไปด้วยเอกสารและเทคโนโลยีทันสมัย ภาพสะท้อนความสำเร็จและอำนาจ แต่สิ่งที่ทำให้เธอใจเต้นแรง คือเขายืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มลึกลับยังคงอยู่บนใบหน้า สายตายังคงอ่านใจเธอได้ ยินดีต้อนรับสู่โลกของผม เขาพูดเสียงนุ่ม แต่โลกนี้ไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยรู้จัก หัวใจเธอสั่นแรงอีกครั้ง และเธอรู้ทันทีว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องทำงาน ทุกอย่างดูใหญ่โตและหรูหรา โต๊ะทำงานขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเอกสาร หน้าจอคอมพิวเตอร์หลายจอแสดงตัวเลขและแผนภาพ แต่สิ่งที่ทำให้เธอใจเต้นแรงที่สุด คือชายผู้ยืนอยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มลึกลับยังคงอยู่บนใบหน้า สายตาเขายังคงจับจ้องเธออย่างละเอียด คุณอยากเห็นบางอย่างไหม เขาถามเสียงนุ่ม ก่อนเดินไปที่ประตูอีกด้านของห้อง เธอเดินตามด้วยความระมัดระวัง ทุกก้าวที่เธอเดิน เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัว แม้เสียงลมหายใจของเธอเอง ก็ชัดเจนในความเงียบ เขาเปิดประตูอีกบาน เผยให้เห็นบรรยากาศที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ห้องประชุมขนาดใหญ่ พนักงานหลายคนทำงานอย่างวุ่นวาย แต่ทุกคนหยุดชะงักเมื่อเห็นเขา สายตาทั้งหมดเต็มไปด้วยความเคารพและเกรงกลัว เธอสะดุ้งเล็กน้อย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในสถานที่เช่นนี้ และไม่เคยคิดว่า เธอจะถูกพามาใกล้ชายที่เธอเพิ่งพบเพียงชั่วคราว เขาพาเธอไปนั่งบนโซฟาหรู และนั่งลงตรงข้าม รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นแต่ลึกลับ นี่คือโลกของผม เขาพูดเสียงนุ่ม ที่ซึ่งทุกการตัดสินใจมีผลต่อชีวิตคนจำนวนมาก หัวใจของเธอสั่นแรง สมองเต็มไปด้วยความคิดสับสน แต่ในขณะเดียวกัน ก็เกิดความอยากรู้และความตื่นเต้น เธอไม่สามารถละสายตาไปจากเขาได้ เขาเลื่อนเอกสารบางอย่างมาให้เธอดู นี่คือโปรเจกต์ล่าสุดของบริษัท ภาพกราฟและตัวเลขเต็มไปหมด แต่เธอไม่สนใจรายละเอียดทางธุรกิจ สิ่งที่เธอสนใจคือ วิธีที่เขาจัดการทุกอย่างด้วยความมั่นใจและเยือกเย็น คุณคงคิดว่าชีวิตของผมซับซ้อนมาก เขาพูดพร้อมยิ้มบาง แต่บางครั้งคนที่กล้าหาญและจริงใจ สามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่กว่าที่คิด เธอรู้สึกหัวใจเต้นแรง คำพูดของเขาเหมือนสะกิดความรู้สึกบางอย่าง สิ่งที่เธอไม่เคยเชื่อว่าจะมี ความอยากมีส่วนร่วม ความอยากเข้าใจโลกของเขา เขาลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดกระทบกระจก เงาของเขาสะท้อนลงบนพื้น และเธอรู้สึกว่า เธอเพิ่งเริ่มเข้าไปสู่โลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเข้ามา คุณรู้ไหม เขาพูดเสียงนุ่ม บางครั้งคนที่เราพบเพียงชั่วคราว สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ตลอดกาล หัวใจเธอสั่นแรงอีกครั้ง และเธอรู้ทันทีว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน และโลกที่เธอเคยรู้จักกำลังละลายไปในความจริงที่เธอเพิ่งเจอ หลังจากนั่งฟังเขาพูด เธอเริ่มรับรู้ถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ไม่ใช่เพียงแค่ความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่เป็นวิธีที่เขามองโลก และวิธีที่เขามองเธอ เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ประตูอีกบาน ผมอยากให้คุณเห็นบางอย่าง เธอเดินตาม ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัว เมื่อเปิดประตูออก เธอพบกับโถงสำนักงานขนาดใหญ่ พนักงานหลายสิบคนกำลังทำงาน ทุกคนหยุดชะงักเมื่อเห็นเขา สายตาเต็มไปด้วยความเคารพและเกรงกลัว เธอรู้สึกตัวเล็กจ้อย แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้ เธอไม่เคยคิดว่าจะอยู่ในที่ซึ่งเต็มไปด้วยอำนาจและความสำเร็จเช่นนี้ เขาพาเธอเดินไปยังโต๊ะประชุม ทุกสิ่งดูหรูหราและทันสมัย แสงไฟอบอุ่นสะท้อนบนพื้นและโต๊ะกระจก เสียงนาฬิกาบนผนังดังเบาๆ แต่ในหัวใจของเธอ ความตึงเครียดยังคงเต็มเปี่ยม เขานั่งลงตรงข้าม และเริ่มอธิบายโปรเจกต์สำคัญ ตัวเลขและกราฟเต็มโต๊ะ แต่เธอสนใจสิ่งเดียว คือวิธีที่เขาควบคุมทุกสิ่งด้วยความมั่นใจและสงบ โลกของผมซับซ้อน เขาพูดเสียงนุ่ม แต่บางครั้งคนที่กล้าหาญและจริงใจ สามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่กว่าที่คิด เธอรู้สึกหัวใจเต้นแรง ความคิดของเธอสับสน แต่ในใจกลับเกิดความอยากเข้าใจและอยากเรียนรู้ เขาลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดเข้ามา เงาของเขาสะท้อนลงบนพื้น และเธอรู้สึกว่า เธอเพิ่งเริ่มก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้าไป คุณรู้ไหม เขาพูดเสียงนุ่ม บางครั้งคนที่เราเจอเพียงชั่วคราว สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ตลอดกาล หัวใจเธอสั่นแรงอีกครั้ง ทุกความคิดและความรู้สึกปะปนกัน ความตื่นเต้นความกลัวความอยากรู้ และบางอย่างที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ทันใดนั้น โทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น เขาเดินไปรับสาย เสียงเขาสุภาพแต่เข้มข้น เธอสังเกตทุกการเคลื่อนไหว ทุกคำพูดของเขา เหมือนเขาสามารถจัดการโลกทั้งใบได้เพียงลำพัง เมื่อวางสาย เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มบางเบา แต่ในสายตายังคงลึกลับ นี่คือโลกของผม เขาพูด และตอนนี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว หัวใจเธอสั่นแรง ความรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง ทุกสิ่งรอบตัวพร่าเลือน เหลือเพียงเขาและความรู้สึกในใจเธอ เธอรู้ทันทีว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือโลกแห่งอำนาจนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็น ทุกย่างก้าวมีความเสี่ยง และความสัมพันธ์กับเขา จะนำพาเธอไปสู่ความลึกลับและชักอีกมาก ซึ่งเธอยังไม่เตรียมใจเผชิญ หลังจากที่เขาพูดจบ เธอยังคงนั่งตัวแข็ง สายตาไม่ละจากเขา ความรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอจะระเบิด ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวของเขา เต็มไปด้วยพลังที่ดึงดูดและลึกลับ คุณอยากเห็นอีกบางอย่างไหม เขาถามเสียงนุ่ม ก่อนพาเธอเดินไปที่ลิฟต์ เธอยังคงใจเต้นแรง และมือเล็กของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อเข้าลิฟต์ ประตูลิฟต์ปิดลง เธอเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มยังคงอยู่ แต่สายตาแฝงความลึกลับและคาดเดาไม่ได้ ลิฟต์ขึ้นไปชั้นสูงสุด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟ แต่ความรู้สึกในใจเธอ กลับมืดมิดปนตื่นเต้น เมื่อประตูลิฟต์เปิด เธอพบกับห้องหรูอีกหนึ่งห้อง เต็มไปด้วยเอกสารแผนภาพและเทคโนโลยีทันสมัย นี่คือส่วนสำคัญของบริษัท เขาพูด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ เขาหยุดและชี้ไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ ข้อมูลและตัวเลขแสดงถึงโปรเจกต์ที่กำลังทำ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นแรง คือวิธีที่เขาเข้าใจทุกรายละเอียด และสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างสงบและมั่นใจ เธอเงยหน้ามองเขา ความตึงเครียดในร่างกายคลายลงเล็กน้อย แต่สายตาของเขายังคงอ่านใจเธอ เหมือนรู้ทุกความคิดความกลัวและความสงสัย ทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้น เขารับสายด้วยท่าทางมั่นใจ แต่เสียงของเขาแฝงความเข้มข้น เธอสังเกตทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหว เหมือนเขาสามารถจัดการทุกอย่างในโลกนี้ด้วยมือเพียงข้างเดียว เมื่อวางสาย เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มบางเบา แต่สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ นี่คือโลกของผม เขาพูดเสียงนุ่ม และตอนนี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว หัวใจเธอสั่นแรงอีกครั้ง สมองเต็มไปด้วยความคิดสับสน เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ และในขณะเดียวกัน ความรู้สึกอยากเรียนรู้อยากเข้าใจ และอยากอยู่ใกล้เขา ก็ก่อตัวขึ้นภายในใจ เขาเดินไปที่โต๊ะประชุมอีกครั้ง ดึงเอกสารบางอย่างออกมา คุณอาจจะคิดว่าชีวิตของคุณน่ะธรรมดา เขาพูด แต่บางครั้งโลกของคนธรรมดา สามารถเปลี่ยนโลกของคนมีอำนาจได้เช่นกัน เธอรู้สึกเหมือนทุกคำพูดของเขา เหมือนมีพลังซ่อนอยู่ และดึงเธอเข้าไปใกล้โลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับความตึงเครียด และความท้าทายที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเจอ ข้างนอกหน้าต่าง เมืองใหญ่ยังคงวุ่นวาย แต่ในห้องนี้ เวลาเหมือนหยุดหมุน ทุกสิ่งเหลือเพียงเขาและเธอ ความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนทำให้หัวใจเต้นแรง และทำให้เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้ คือโลกแห่งอำนาจนี้ เต็มไปด้วยความลับและอันตราย ทุกการตัดสินใจ จะนำพาเธอเข้าสู่ความซับซ้อนและความชักที่รออยู่ วันเวลาผ่านไป แม่เลี้ยงเดี่ยวเริ่มคุ้นเคยกับโลกของเขา เธอได้เห็นชีวิตจริงของชายมหาเศรษฐี ไม่ใช่เพียงความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่ยังมีความรับผิดชอบความตั้งใจและความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ ในที่สุด เธอได้เรียนรู้ที่จะเดินในโลกที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามา แต่ก็ไม่สูญเสียตัวตนของเธอ ลูกๆของเธอกลับมาเป็นศูนย์กลางของชีวิต และเธอยังสามารถรักษาความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เข้มแข็ง วันหนึ่ง เขาพาเธอไปที่สวนสาธารณะ สถานที่ซึ่งพวกเขาเจอกันครั้งแรก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความประหลาดใจหรือความกลัว แต่เป็นความอบอุ่นและความเข้าใจ คุณจำวันนั้นได้ไหม เขาถามด้วยรอยยิ้ม วันที่คุณเผลอพิงไหล่ผม เธอยิ้ม หัวใจเต้นช้าลง จำได้ค่ะ เธอตอบ ฉันคิดว่าชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหัวเราะเบาๆ และมันก็เป็นความจริง เขาพูด แต่ผมคิดว่าโลกของเราจะสมบูรณ์ขึ้น เพราะคุณอยู่ตรงนี้ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่น และความมั่นคง เธอไม่กลัวอนาคต แม้โลกจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทาย เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าความเข้มแข็งความกล้าและหัวใจที่จริงใจ สามารถทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ พวกเขานั่งมองดวงอาทิตย์ตก เงาของทั้งสองทอดยาวบนพื้นหญ้า ลมพัดเบาๆ เสียงนกร้องไกลๆ เหมือนโลกยอมให้เวลาหยุดชั่วขณะ และหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสงบความอบอุ่น และความหวัง แม่เลี้ยงเดี่ยวและชายมหาเศรษฐียืนอยู่ในโลกที่แตกต่าง แต่วันนี้พวกเขาเดินเคียงข้างกัน พร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เต็มไปด้วยความเชื่อใจความเข้าใจ และความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย แต่ในใจของเธอมีความสงบ และความมั่นใจว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยโอกาส และเรื่องราวที่งดงามกำลังรออยู่ข้างหน้า